สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้ามาแล้ว อีโป้ อีโป้มันเห่า โป้เห่า เห่าอะไรเนาะ อ้าว ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ผมก็ดูไม่ออก ไม่ได้ใส่แว่นด้วย โอ้โห สวัสดีครับ คุณเต่า ฝนตกทั้งคืนทั้งวัน เต่าก็เลยออกมา กำลังจะคลานเข้าบ้าน พอดีปีโป้มาเห่า
อ้าว ก่อนจะไปปล่อยก็
ให้โชคให้ลาภเลยเถอะ
แล้วทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่าอำนาจเต่า
กำลังถ่ายวิดีโออยู่ภาพมันหายไป เป็นภาพเบลอๆ แต่ว่าเป็น อิทธิฤทธิ์ จากพญาเต่า ให้โชคหน่อยเถอะพญาเต่าเอ้ย
ขอสิ อธิษฐานขอเลย
ก็ให้โชคเลยเถอะจะเข้าไปปล่อยนะ ไปปล่อยอยู่ที่วัดนะ